สวัสดีนะคะ อยู่กับเรานะคะในช่องแม่กำไร Family นะคะ วันนี้จะพามาดูสองควานนะคะทำความสะอาดหลักแม่กำไรนะคะนุ่น ดูสองพี่น้องนะคะช่วยกันทำความสะอาดนะคะ ว่าจะสะอาดไหมนะคะนี่ แม่กำไรอย่าล้วงเยอะเดี๋ยวเด็กๆเขารู้ โอ้ย่างขมักเขม้นเลยนะคะ แม่กำไรก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วย คนหนึ่งได้คราด คนหนึ่งได้ไม้กวาดนะคะ ดูควานจิ๋ว ว่า ยิงเฮาเฮาเฮาเหมือนว่า เฮาเฮาเฮาเหมือนว่า นะคะการเข้าช้างนะคะ เราต้องส่งเสียงบอกเขาก่อนนะคะ ว่าเราจะเข้านะคะ เด็กๆไม่รู้นะคะว่า ยืนแอบถ่ายนะคะ แต่แม่กำไรนี่รู้นะคะแม่กำไร ขยันขันแข็งเลยนะคะนุ่น มีการสั่งกันเกิดขึ้นแล้วนะตอนนี้ ควาญจิ๋วสั่งแม่กำไรถอยนะ ถอย ถอย เอาถอย ถอย เอา แม่กำไรก็จะหมุนไปอีกข้างหนึ่งนะคะ ควาญจิ๋วสั่งถอยไปแล้วนะคะ กวาดจนแปนแล้วนะคะ ตรงนั้นน่ะ ยังไม่ออกจากตรงนั้นนะคะ ยกนิ้วโป้งใส่พ่อด้วย ยังมองไม่เห็นนะคะ นี่ยังมองไม่เห็นนะคะ น้องปีนี่เก็บมูลจนจะหมดแล้วนะคะ น้องตังยังกวาดอยู่ที่เดิมนะคะ สงสัยกวาดเอาดินออกหมดแล้วนะคะ น้องตังนี่ มีการปลอบใจกันด้วย ถอย ถอย ถอยก่อนนะ เฮีย โน่น แม่กำไรเขาก็รู้ความนะคะ เขาก็หันไปทางอื่นนะคะ ให้เด็กๆทำความสะอาด อันนี้ก็จะเหลือน้องตังนะคะ น้องตัง เพราะว่าเมื่อกี้นะคะ อีกคนนึงก้มไปโดนไม้กวาดตอนนี้ร้องไห้ไปแล้วนะคะ <laughs> คิดว่าน้องทำนะคะพอดีคนหนึ่งกำลังจะก้มลงคนหนึ่งกำลังจะเดินมานะคะ ไม่ได้มองกัน นี่ก็จะเหลือน้องตังเก็บอยู่คนเดียวนะคะว่ามันเหลืออยู่นิดเดียวนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เอาไปใส่สวนหญ้าอีกนะคะนี่ เก็บกองไว้นะคะไว้ขนไปใส่สวนหญ้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ให้เราในช่องแม่กำไรด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ